มงคลสูตรที่สี่อยู่ในถิ่นที่เหมาะสมข้าพระเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนะพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถาบินทิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถีครั้งนั้นแลเทวดาตนหนึ่งเมื่อปฐมยามล่วงไปแล้วมีรัศมีอันงดงามยิ่ง ทำพระวิหารเฉตะวันทั้งสิ้นให้สว่างสวยัยเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณนะที่ควรส่วนข้างหนึ่งขันแล้วได้กราบถูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่าเทวดาและมนุษย์เป็นอันมากผู้หวังความสวัสดีได้พากันคิดมงคลทั้งหลาย ขอพระองค์ได้โปรดตัดอุดมมงคลพระผู้มีพระภาคตัดพระคาถาตอบว่าการไม่คบคนพาลนหนึ่งการครบบัณฑิตหนึ่งการบูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคลการอยู่ในประเทศอันสมควรหนึ่งความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในการก่อนหนึ่งการตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคลพาหุสัจจะหนึ่งศิละปะหนึ่งวินัยที่ศึกษาดีแล้วหนึ่งวาจาสุภาษิตหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคลการบำรุงมารดาบิดาหนึ่งการสงเคราะห์บุตรภรรยาหนึ่งการงานอันไม่อากูลหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคลทานหนึ่งการประพฤติธรรมหนึ่ง การสงเคราะห์ญาติหนึ่งการอันไม่มีโทษหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคลการงดเว้นจากบาปหนึ่งการสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหนึ่งความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคลความเคารพหนึ่งความประพฤติถ่อมตนหนึ่งความสันโดษหนึ่งความกตัญญูหนึ่ง การฟังธรรมโดยการหนึง่งนี้เป็นอุดมมงคลความอดทนหนึง่งความเป็นผู้ว่าง่ายหนึง่งการได้เห็นสมณะทั้งหลายหนึง่งการสนทนาธรรมโดยการหนึง่งนี้เป็นอุดมมงคลความเพียรหนึน่งพรหมจรรย์หนึง่งการเห็นอริยศาสตร์หนึง่งการกระทำนิพพานให้แจ้งหนึง่งนี้เป็นอุดมมงคล จิตของผู้ใดอันโลกธระมมทั้งหลายถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหวไม่เศร้าโศกปราศจากทุลีเป็นจิตกเกษมนี้เป็นอุดมมงคลเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทำมงคลเช่นนี้แล้วเป็นผู้ไม่ปราชัยในข่าศึกทุกหมู่เหล่าย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถานนี้เป็นอุดมมงคลของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น